5391 เหมือนเดิมเลยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่รหัสรวยในรายการอาจารย์ส้มเก่งเลขในวันนี้นะคะและรางวัลที่1พลาดไม่ได้ที่จะพาทุกคนมารับความรวยกับรางวัลที่1เจาะหวยออกวันศุกร์รางวัลที่1 3ตัวบนจะเน้นเลขอะไร สำหรับงวดที่แล้วนะคะพลิกไปแค่นิดเดียวนะคะนิดเดียวจริงๆเพราะว่า6กับ9ตัวเดียวกันนะคะสำหรับ3ตัวตรงงวดที่แล้วก็เสียดายแบบเฉียดๆนิดนึงนะคะซึ่งต้องบอกว่าเจาะเลขวันพุธงวดที่แล้วนะคะวางให้เป็น972หรือว่า927นะคะก็คือออก962นะคะออกแบบเฉียดแค่แต้มเดียวเท่านั้นเลยค่ะและงวดนี้ก็วางให้เหมือนเดิมนะคะใครที่ตามคนนั้นรวยค่ะเลขเด่นนะคะตัวแรกก็ขอวางเป็นเลขหลัก3นะคะคู่กันกับเลขหลัก4ในรางวัลที่1ค่ะและแน่นอนนะคะตัวจับเลขคู่กันก็จะเป็นเลข8นะคะเห็นแบบนี้แล้วนะคะบางคนก็ตาม48เยอะนะคะกับ38นะคะขอวางหมัดเด่นอีกตัวหนึ่งก็คือเลข2ค่ะ ตอนนี้นะคะจริงๆแล้วเลข2เนี่ยที่ดังตอนนี้นะคะ23ก็ยังดังอยู่นะคะรวมถึง24นะคะก็ยังดังเหมือนกันนะคะเลขที่กลับมาดังอีกรอบหนึ่งก็คือ28ตัวนี้เลขหลัก2นะคะจะเป็นตัวหลักรองนะคะที่ดังถ้าใครที่ชอบเลข2ก็ให้ซื้อตามนี้เลยนะคะใครที่หาซื้อแอปเป๋าตังหรือค้นหาร้านค้าที่เข้าโควต้า N3 ได้ก็เข้าไปหาซื้อเลขท้ายนะคะ23 24 28แล้วก็ตัวกลับนะคะ32 42แล้วก็82ซื้อไปกลับอย่างละ1ใบนะคะสำหรับใครที่สามารถเข้าไปซื้อในร้านค้าที่ลงทะเบียนใน N3 ได้นะคะก็ซื้อได้เลยค่ะสำหรับ 2 3 4 8 ตัวนี้คือตัวรองนะคะมีโอกาสออกเหมือนกันแต่น้อยกว่าตัวเด่นนะคะเลขตัวเด่นที่อยากจะให้ทุกคนจับตาดูให้ดี ตัวเลขแรกนะคะตัวเลขแรกเนี่ยถ้ามาก็คือมาเลยถ้าไม่มาก็คือไม่มานะตัวนี้วัดใจเลยนะคะวัดใจตัวแรกนะคะก็คือ298นะคะหางนี้เนี่ยเชื่อว่าให้ทุกคนไปหาเจาะหน้าท้ายเพราะว่าถ้าเป็นรางวัลที่1เนี่ยก็คือยากมากและลอตเตอรี่เนี่ยจะไม่รับเลยนะคะสำหรับหวยตัวนี้นะคะบางคนจับเป็น928ตัวนี้ก็ได้นะคะหรือ298ก็ได้นะคะ289อ่ะตัวนี้นะคะหลายกลับเลยตัวนี้นี่คือเลขหน้าเลขท้ายที่มีเลข3ตัวนี้นะคะมีเลข2มีเลข9แล้วก็มีเลข8ค่ะแต่ถ้าใครที่อยากจะแทนเลข9เป็นเลข6ก็สามารถแทนได้นะคะ628 268หรือว่า286ก็ได้แล้วแต่ชอบเลยนะคะนอกจากเลข9ที่อยากจะให้ทุกคนดูแล้ว จริงๆมี1ตัวนะคะที่สำหรับเดือนพฤศจิกายนในส่วนใหญ่ก็มักจะออกกันค่ะโดยส่วนตัวอาจารย์ส้มก็ตามตัวนี้นะคะแต่ไม่ใช่เลขที่ชอบที่สุดนะเลขที่ชอบที่สุดจะมี1ตัวนะคะมีตัวเดียวที่งวดนี้อาจารย์ชอบต้องไปติดตามในรายการอาจารย์ส้มเก่งหวยรัฐบาลไทยนะคะจะมีหน้าเลขที่อาจารย์ส้มชอบส่วนตัวนะคะตัวนั้นก็สามารถเข้าไปติดตามผลงานได้นะคะและที่สำคัญตัวเลขนี้หลายคนรอคอยนะคะรอดูว่าตัวที่อาจารย์จะวางให้อันดับที่2เนี่ยถือว่าสำคัญเพราะลำดับที่อาจารย์จะดอกจันนี้นะคะมาทุกงวดนะคะมาปักหลักบน 100% เสมอติดกันหลายงวดแล้วค่ะสำหรับหลักนี้นะคะเอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลาพี่น้องคนไทยทุกคน เตรียมตัวรวยหรือยังคะเตรียมตัวรวยกับรางวัลที่1หวยออกวันศุกร์งวดประจำวันที่1พฤศจิกายนตัวเลขที่อาจารย์ส้มจะฟันธงบอกเลยว่าใครที่รู้และต้องรีบไปซื้อให้ไวที่สุดค่ะหวยรัฐ VIP ฟันเข้าตรงๆ962ฟังไม่ผิดค่ะฟังไม่ผิดฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะหวยรัฐ VIP ฟันเข้า3ตัวตรง962นะคะดีใจด้วยกับคนที่ถูกรางวัลกับงวดที่แล้วนะคะที่อาจารย์บอกว่าเลขน้อยแต่ต่อยหนักนะคะก็คือเขาให้แม่นให้ตรงเลขน้อยเจาะเข้าแบบแม่นยำใครตามคนนั้นก็รวยจริงๆค่ะถูกทุกงวดมั่นใจทุกงวดล็อกก็ไม่กลัวอันก็ไม่กลัวนะคะ3ตัวตรงพร้อมปักหลักฟันธงให้กับหวยรัฐ VIP ค่ะสำหรับใครที่งบน้อยแล้วก็ติดตามอาจารย์มานานนะคะแล้วก็ยังไม่เคยดูเลขแบบ VIP เลยตอนนี้เปิดจองหวยรัฐ VIP แถมฟรีสมุดล้างหนี้1เล่มนะคะเปิดจองแบบสุดคุ้มแบบ1งวดและแบบ3งวดนะคะใครที่อยากจะดูเลขหวยรัฐ VIP ก็สามารถทักไปที่แอดส้มไทยได้เลยนะคะ SOMTHAI มีแอดนำหน้าทุกครั้งกดเพิ่มเพื่อนพิมพ์คำว่า VIP เข้าไปได้เลยนะคะหวยรัฐ VIP เอาอยู่ค่ะวางเข้าตรง962แบบนี้งวดที่แล้วมีการแนะนำการเล่นแล้วก็การลงทุนให้ด้วยนะคะว่าบนต้องซื้อแบบไหนล่างซื้อแบบไหนนะคะให้3ตัวแล้วก็ตัดเล่นให้อีกด้วยนะคะสำหรับ2ตัวบนนะคะก็ให้ถูกแบบนี้เลยตรงๆนะคะและสำหรับใครที่ดูอยู่อยากจะลองซื้อเลข VIP สักครั้งหนึ่งว่าหวยรัฐ VIP จะพาเข้า3ตัวตรงได้อีกหรือไม่งวดนี้นะคะพิเศษที่สุดเลยเพราะว่าจองหวยรัฐ VIP ยังแถมสมุดล้างหนี้อีก1เล่มค่ะ รู้แบบนี้แล้วรีบเข้าไปจองให้ด่วนและก็ให้ไวที่สุดนะคะเพราะเลขน้อยตัวที่สำคัญให้เลขก่อนหวยออกแน่นอนแม่นยำและรับเงินแสนแบบง่ายๆกับหวยรัฐ VIP ฉบับของแท้อยากได้ก่อนก็ทักเข้าไปขอดูเลขก่อนกับหวยรัฐ VIP ได้เลยนะคะกดเพิ่มเพื่อนพิมพ์คำว่า VIP ทักไปที่ ID Line แอดส้มไทยค่ะ ID Line จะขึ้นอยู่หน้าจอนะคะต้องมีแอดนำหน้ากดเพิ่มเพื่อนและทักมาได้เลยกับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับหวยรัฐ VIP 3ตัวตรงเน้นให้หนักๆเฉพาะคนที่งบน้อยเท่านั้นที่จะได้ดูเลขค่ะ ใครที่เข้าไปตามในไลน์เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็มาปักหลักรอดูรางวัลที่1กันต่อค่ะสำหรับรางวัลที่1ตัวสุดท้ายที่อยากจะให้ทุกคนเน้นนะคะได้แก่เลข1ค่ะแน่นอนว่าเลขดังถ้า2ไม่มาบางคนบอกอาจารย์ถ้า2ไม่มาเนี่ย1จะมาไหมมีคนพิมพ์มาแบบนี้ตัวนี้คือตัวกันนะคะหลายคนก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าเป็นเลขที่บางคนไม่ชอบเลข1เลยนะคะ18 14 13ก็ไม่ชอบส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ชอบเล่นเลขคู่นะคะถ้าเป็นเลขคี่ก็จะชอบ5 7นะคะ5 7 9ส่วนใหญ่จะชอบแค่นี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวสุดท้ายที่หลายคนรอตัวนี้คืออาจารย์มั่นใจมากเลยนะตัวนี้ก็คือตรงกับเลขวงในด้วยนะคะสำหรับหลักนี้นะคะก็คือขอประกันเลยว่ามาแน่นอนนะคะมาแน่นอนค่ะ อยากรู้ตัวสุดท้ายใช่ไหมคะแน่นอนว่าใครที่อยากรู้ก็ตามอาจารย์ส้มมาได้เลยนะคะตัวสุดท้ายท้ายสุดตารางนี้รางวัลที่1งวดนี้จะเป็นเลขอะไรคะเอาล่ะงวดนี้ใครอยากจะรู้ตัวนี้บ้างถ้าใครอยากรู้นะคะพิมพ์คำว่า19เข้ามาได้เลยค่ะพิมพ์19พิมพ์19แต่ถ้าใครที่อยากจะได้แบบรวดเร็วทันใจนะคะทักไปที่ LINE ได้เลยนะแอดส้มไทยค่ะ SOMTHAI พิมพ์คำว่า19เท่านั้นนะคะหลังจากนั้น3ตัวตรงถ้าได้เลขแล้วก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่นะคะจับคู่หน้าคู่ท้ายได้เลยอาจารย์จะมีตัวจับให้นะคะสำหรับ3ตัวนะคะจะมีตัวจับให้ว่าจะจับคู่ยังไงนะคะก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ทั้งเลขหน้าเลขท้ายให้ซื้อตามที่อาจารย์เขียนให้ได้เลยนะคะในตารางนี้หลายคนบอกอาจารย์เลขเนี่ยจับไม่เป็นเลยจริงๆนะคะไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลใดๆทั้งนั้นพิมพ์คำว่า19แล้วเข้ามารับเลขที่อาจารย์ส้มจับคู่ให้นะคะจะมีทั้งเลขหนักเลขรองนะคะ3ตัวตรงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เล่นไม่เป็นเลยอยากจะถูกอย่างเดียวแต่ว่าไม่อยากคิดแบบอื่นเลยซื้อตามอย่างเดียวก็เข้าไปติดต่อรับได้เลยนะคะรางวัลที่1ตัวเน้นตัวสรุปตัวฟันธงหวยออกวันศุกร์งวดประจำวันที่1พฤศจิกายน2567รับแล้วก็เตรียมตัวรวยได้เลยนะคะแน่นอนว่ารอกันอยู่ใช่ไหมคะทางไลน์19นะคะพิมพ์คำว่า19ไม่พิมพ์คำว่า91นะคะแต่ต้องพิมพ์คำว่า19ค่ะเพราะว่ามีแอบใบ้นิดหนึ่งว่าทำไมต้องพิมพ์19นะคะเอาล่ะวันนี้นะคะหลายคนติดตามอาจารย์ส้มมาตั้งแต่ต้นรายการจนถึงท้ายรายการเลยก็พิมพ์คำว่า19เข้าไปติดต่อรับตัวเลขด้วยนะคะและที่สำคัญใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะยังไม่มีหวยรัฐ VIP ก็รีบไปจองนะคะเพราะว่าโปรตอนนี้เป็นรอบสุดท้ายที่จะปล่อยโปรแบบ3งวดนะคะไม่เคยให้งวดยาวนานขนาดนี้นี่คือครั้งแรกก็อยากจะให้ทุกคนตั้งใจดูให้ดีๆแล้วก็ต่ออายุหวยรัฐ VIP นะคะสามารถที่จะดูเลขได้แบบยาวนานแบบต่อเนื่องเลยนะคะฟันเข้าตรงๆ962ฟังไม่ผิดค่ะฟังไม่ผิดฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะหวยรัฐ VIP ฟันเข้า3ตัวตรง962นะคะดีใจด้วยกับคนที่ถูกรางวัลกับงวดที่แล้วนะคะที่อาจารย์บอกว่าเลขน้อยแต่ต่อยหนักนะคะก็คือเขาให้แม่นให้ตรงเลขน้อยเจาะเข้าแบบแม่นยำใครตามคนนั้นก็รวยจริงๆค่ะถูกทุกงวดมั่นใจทุกงวดแล้วก็ไม่กลัวอันก็ไม่กลัวนะคะ3ตัวตรงพร้อมปักหลักฟันธงให้กับหวยรัฐ VIP ค่ะสำหรับใครที่งบน้อยแล้วก็ติดตามอาจารย์มานานนะคะแล้วก็ยังไม่เคยดูเลขแบบ VIP เลยตอนนี้เปิดจองหวยรัฐ VIP แถมฟรีสมุดล้างหนี้1เล่มนะคะเปิดจองแบบสุดคุ้มแบบ1งวดและแบบ3งวดนะคะใครที่อยากจะดูเลขหวยรัฐ VIP ก็สามารถทักไปที่แอดส้มไทยได้เลยนะคะ SOMTHAI มีแอดนำหน้าทุกครั้งกดเพิ่มเพื่อนพิมพ์คำว่า VIP เข้าไปได้เลยนะคะหวยรัฐ VIP เอาอยู่ค่ะวางเข้าตรง962แบบนี้งวดที่แล้วมีการแนะนำการเล่นแล้วก็การลงทุนให้ด้วยนะคะว่าบนต้องซื้อแบบไหนล่างซื้อแบบไหนนะคะให้3 ตัวแล้วก็ตัดเล่นให้อีกด้วยนะคะสำหรับ2ตัวบนนะคะก็ให้ถูกแบบนี้เลยตรงๆนะคะและสำหรับใครที่ดูอยู่อยากจะลองซื้อเลข VIP สักครั้งหนึ่งว่าหวยลัด VIP จะพาเข้า3ตัวตรงได้อีกหรือไม่งวดนี้นะคะพิเศษที่สุดเลยเพราะว่าจองหวยรัฐ VIP ยังแถมสมุดล้างหนี้อีก1เล่มค่ะ รู้แบบนี้แล้วรีบเข้าไปจองให้ด่วนและก็ให้ไวที่สุดนะคะเพราะเลขน้อยตัวที่สำคัญให้เลขก่อนหวยออกแน่นอนแม่นยำและรับเงินแสนแบบง่ายๆกับหวยรัฐ VIP ฉบับของแท้อยากได้ก่อนก็ทักเข้าไปขอดูเลขก่อนกับหวยรัฐ VIP ได้เลยนะคะกดเพิ่มเพื่อนพิมพ์คำว่า VIP ทักไปที่ ID Line แอดส้มไทยค่ะ ID Line จะขึ้นอยู่หน้าจอนะคะต้องมีแอดนำหน้ากดเพิ่มเพื่อนและทักมาได้เลยกับโปรโมชั่นพิเศษสำหรับหวยรัฐ VIP 3ตัวตรงเน้นให้หนักๆเฉพาะคนที่งบน้อยเท่านั้นที่จะได้ดูเลขค่ะ แน่นอนว่าวันนี้ใครที่ดูรายการอาจารย์ทุกช่องทางก็อาจารย์ส้มก็ฝากให้ทุกท่านกดติดตามอาจารย์ส้มได้เลยนะคะในทุกช่องทางที่อาจารย์มีอยู่ค่ะ TikTok อาจารย์ส้มเลขเด็ดและ Facebook อาจารย์ส้มอาจารย์ส้มเซียนหวยตัวจริงและช่อง YouTube นะคะที่ติดตาม VIP 888 Channel และช่องอาจารย์ส้มเซียนหวยตัวจริงค่ะ เอาล่ะหลังจากกดติดตามแล้วนะคะอย่าลืมนะคะเข้าไปเจออาจารย์ที่ LINE แอดส้มไทยค่ะมีแอดนำหน้ากดเพิ่มเพื่อนเข้าไปด้วยนะคะจะได้เลขเด็ดเลขดังเลขไหนอ้างจะรู้ก่อนแล้วก็